วัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life with Farang นะคะ ตอนนี้เพชรยังอยู่ในประเทศไทยค่ะกำลังจะเดินทางไปอินโดนีเซียนะคะ ปี 2024 นี้อินโดนีเซียมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ มากมายเลยนะ รวมทั้งด่านตรวจศุลกากรนะคะ และที่แน่ๆก็คือตอนนี้เอเชีย 10 ประเทศตามนี้เลย สามารถใช้ประตู auto gate ได้แล้ว ขั้นตอนทำยังไงไปดูด้วยกันเลยค่ะ
กรุณาดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เพราะทั้งหมดเนื้อหารวมกันแล้วจะได้ข้อมูลที่แท้จริงค่ะ เพจเองบินด้วยสายการบิน low cost แอร์เอเชียนะคะ เช็คอินที่สนามบินดอนเมือง รอบนี้มีโหลดกระเป๋า 1 ใบค่ะกำลังต่อคิวโหลดกระเป๋าอยู่ สิ่งของที่นำมาด้วยในรอบนี้ก็เป็นขนมอาหารแห้งจำพวกเส้นข้าวสาร 2 กิโล รวมทั้งปลาร้าประมาณ 3-4 ขวดค่ะ เช็คอินที่สนามบินดอนเมืองผ่านพ้นไปด้วยดี เจ้าหน้าที่ไม่ถามตั๋วกลับในรอบนี้ การเดินทาง 3 ชั่วโมง 30 นาทีผ่านไปด้วยดี จากสนามบินดอนเมืองสู่ Soekarno-HATTA AIRPORT เป็นที่เรียบร้อย สายการบิน low cost จะมาจอดที่เทอร์มินอล 2 Soekarno-HATTA AIRPORT เดินตามทางมาเรื่อยๆค่ะ จะเห็นป้ายแรกก็คือป้ายที่เป็นป้ายสีเหลืองทางด้านซ้ายมือ คือป้าย Custom Declaration ค่ะเพื่อนๆ ทุกคนต้องทำมานะคะ สามารถทำมาก่อนเดินทางได้เลย เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราจะได้ QR code ไปสแกนหลังจากรับกระเป๋านะคะ ข้อมูลในเว็บไซต์ในลิงก์ก็จะให้กรอกว่าชื่อ flight ที่เดินทางมาเดินทางมาจากไหน มากระเป๋าเดินทางกี่ใบ เป็นเรื่องของการนำสิ่งของและกระเป๋าเดินทางมาค่ะ พูดง่ายๆก็คือการกรอกข้อมูลสำแดง สิ่งที่เรานำติดตัวมาด้วยค่ะ เดินมาอีกเพียง 5 เมตรเท่านั้นเราก็จะเจอป้ายที่ 2 ที่อยู่ตรงหน้าของเรานี้ค่ะ Auto Gate
ข้างหลังของเพชรเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็คือ auto gate นะตอนนี้อาเซียน 10 ประเทศนะคะ สามารถใช้ auto gate ได้เลย
อายุ 14 ปีขึ้นไป พาสปอร์ตเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ลงทะเบียน eVOA หรือ e-Visa คุณสามารถทำออนไลน์เพื่อเข้า Auto Gate นี้
ก่อนเดินทางได้วันถึง 2 วันเลยค่ะ พอมาถึงเราก็สามารถเข้า auto gate เลย ไม่ต้องเข้าตม.ที่เป็นเจ้าหน้าที่อีกต่อไปแล้ว นี่เลยค่ะสแกนได้เลย
Auto gate ก็หมายถึงว่าตม.เนี่ยแหละค่ะที่ใช้ประตูอัตโนมัติ เราไม่ต้องเข้าตม.ที่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานแล้วค่ะเพื่อนๆ วิธีกรอกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ดูขั้นตอนการกรอกวีซ่าเพื่อจะผ่าน Auto Gate ของอินโดนีเซียกันค่ะ ให้พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ evisa.immigration.go.id เมื่อเข้ามาแล้วใช้สายตาสำรวจให้ดี เพราะมีเว็บไซต์ปลอมมากมายระวังให้ดีเลยค่ะ ให้มองหาโลโก้ของ Immigration เพื่อนๆ เมื่อเข้ามาด้านในเว็บไซต์จะเจอปุ่มด้านบนนะคะ ให้กด Information เลยเลื่อนมาปุ่มที่ 2 Visa Exemption ก็คือการยกเว้นค่ะ เพราะว่า 10 ประเทศอาเซียนไม่ต้องจ่ายค่าวีซ่าถ้าอยู่ไม่เกิน 30 วันวีซ่านักท่องเที่ยว อันนี้เรามาพูดถึงวีซ่านักท่องเที่ยวก่อนนะคะ ไทยก็จะเป็นวีซ่า A1 ให้กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าอยู่ได้ 30 วันเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถต่อได้และไม่มีค่าใช้จ่าย และสิ่งสำคัญมาอ่านข้อที่ 3 กันค่ะ ว่าวีซ่าไทยนี้สามารถทำอะไรและทำอะไรไม่ได้ในอินโดนีเซีย ข้อ A เพื่อเยี่ยมเพื่อนและครอบครัวและท่องเที่ยว ข้อ B เพื่อการประชุมสิ่งจูงใจในการประชุมนิทรรศการในฐานะผู้เข้าร่วม ข้อ C เที่ยวอินโดนีเซียด้วยเรือยอชต์และยังมีอีก 2-3 หัวข้อควรไปอ่านก่อนเดินทางนะคะ เรามาดูกันต่อเลยสำหรับคนที่จะเข้าประเทศอินโดนีเซียด้วย Auto Gate ที่สนามบิน Soekarno-HATTA Airport และบาหลี เราใส่ข้อมูลเลยค่ะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาตินักท่องเที่ยวนะคะ A1 Visa Exemption Tourism 30 วันคลิกเพศเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วด้านล่างลงไปก็จะเป็นการกรอกที่อยู่พาสปอร์ตข้อมูลพื้นฐานทั่วไปค่ะ สุดท้ายที่เราควรจะมาเลือกก็คือที่อยู่ค่ะ เพชรลงอพาร์ตเมนต์ก็ไม่มีปัญหาอะไร เมื่อกรอกรายละเอียดครบหมดแล้วก็ submit เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้รับอีเมล 2 ฉบับด้วยกันค่ะเวอร์ชันมือถือนั้นเห็นขีด 3 ขีดด้านบนกดเข้าไปเลยค่ะ กดปุ่ม Information ค่ะ เลือก Visa Exemption เลือก Type Visa A1 อ่านรายละเอียดกรอกข้อมูลกด Submit เหมือนเดิมค่ะ ได้รับอีเมล 2 ฉบับ เมื่อเรากรอกแล้วนะคะ เราใส่ข้อมูลตามที่เพชรแนะนำไปเลย แล้วเราก็จะมีรายชื่ออยู่ในระบบของคอมพิวเตอร์ของตม.สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วนะคะ พอถึงเวลาเราก็เข้าช่อง Auto Gate เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะที่ว่าเป็น Auto Gate ด้านหลังนู้นนะคะที่เห็นมีคนต่อคิวมีเคาน์เตอร์นั่นนะคะก็คือ Visa on Arrival สำหรับคนที่มาสำหรับ Business นะคะ นี่เลย
ใน list ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสามารถจ่ายวีซ่า on arrival ได้นะคะสำหรับคนที่จ่ายวีซ่า on arrival ก็ยังต้องเข้าตม.ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะสำหรับคนที่ทำ e-visa จ่ายออนไลน์มา ก็สามารถเข้าได้ที่ Auto Gate
แล้วก็สำหรับคนที่เอเชียนะคะ อาเซียน 10 ประเทศที่ต้องการอยู่เกิน 30 วัน เราสามารถใช้วีซ่า on arrival นะคะ 500,000 รูเปีย หรือเพื่อนๆสามารถทำมาก่อนเดินทางได้เลยที่ลิงก์นี้
ประตู auto gate ที่ Terminal 2 ยังมีไม่มากพอนะคะ เมื่อรวมกันแล้วคนอินโดนีเซีย คนที่ทำวีซ่าออนไลน์ คนที่ทำ register ออนไลน์มาแบบเพชรเนี่ย มารวมกัน โอ้โห คนแน่นเลยค่ะ แวะสังเกตเห็นมีหลายท่านเลยค่ะ ที่จะเข้าตม.ผ่านเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็ได้รับการไล่กลับให้มาลงทะเบียน auto gate ค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงด่านตม.แล้วนะคะกำลังต่อแถวเข้า ประตู auto gate แต่ว่าคนเยอะนะช่วงนี้ลงมา flight เดียวกันบินมาจากประเทศไทย ก็ ใช้เวลา1คนก็น่าจะประมาณ 30 วินาที เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดที่ใช้เวลาในการรอที่จะเข้าประตู auto gate เนี่ยใช้เวลากี่นาที
Iya, semakin dia berpaksa begitu semakin ada di bukti bukti transferannya kan ada kelihatan dia tanggal berapa ditransfer. Ya udah kalau nggak ada berarti nggak ada di
โอ้โฮผ่าน auto gate มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมีอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือเวลาเราวางพาสปอร์ตที่หน้าแป้นแล้วอะค่ะให้เรากดพาสปอร์ตไว้จับให้แน่นไว้กับหน้าจอหน้าแป้นของที่เราวางพาสปอร์ตถ้าเราไม่ใช้มือจับนะคะเราจะเสียเวลาตรงนี้ต้องทำ 2-3 รอบเพราะว่าเพชรทำทั้งหมด3รอบค่ะรอบแรกวางพาสปอร์ตแล้วก็ไม่ได้เอามือกดให้พาสปอร์ตแน่นกับหน้าจอนะคะเอามือออกจากพาสปอร์ตสรุปสีแดงขึ้นค่ะต้องถอยหลังเข้ามาใหม่นะคะพอรอบที่2ก็กดไปแค่ครึ่งทางแล้วก็เอามือออกค่ะสีแดงค่ะพอรอบที่3รู้แล้วว่าจะต้องกดพาสปอร์ตให้แนบกับหน้าจอเลยกดตลอดเวลาจนกว่าเขาจะบอกให้เอาพาสปอร์ตออกนะคะเราก็เอาออกเนี่ยเขียวเลยสรุป3รอบเลย
เมื่อผ่าน Auto Gate นะคะ Immigration มาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับสัมภาระรับกระเป๋าเดินทางค่ะ QR code ที่ทำเกี่ยวกับ Custom Declaration มาก็มาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เป็น QR code เจ้าหน้าที่ก็ให้ตั้งแถวนะคะ เพื่อให้น้องสุนัขดมกลิ่นก่อนเลย งวดนี้มีน้องหมาด้วยค่ะเพื่อนๆ
Satu barisan, one line. Make a single line please, one line, satu baris.
หลังจากการตรวจสัมภาระแล้วสแกน QR code ออกมาก็จะเจอป้ายนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใครจะนั่งแท็กซี่ ใครจะนั่งรถไฟเข้าเมืองนะคะ ไปตามป้ายนี้เลี้ยวขวาออกไปเลยค่ะสำหรับคนที่จะนั่งแท็กซี่นะคะ เพชรให้มองหา Blue Bird ค่ะ ไปที่เกตประตู1เลย สำหรับท่านใดจะนั่งรถไฟให้มองที่เกาะกลางถนนค่ะ สถานีอยู่ตรงนั้น ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านค่ะ โชคดีค่ะ